ค่ะพบกับอาจารย์อีกแล้วนะคะในบทที่2นะคะองค์ประกอบของการสัมมนานะคะ ก็จะมีอยู่3อย่างนะคะมีองค์ประกอบของการสัมมนารูปแบบของการจัดสัมมนาและรูปแบบการจัดสัมมนาโดยใช้เทคนิคอื่นๆนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ องค์ประกอบของการสัมมนาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการประชุมในการสอนรูปแบบหนึ่งนะคะที่มีกลุ่มบุคคลมาร่วมแสดงความคิดเห็นโดยใช้หลักการและเหตุผลประสบการณ์และความรู้ต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำมาเสนอแนะแลกเปลี่ยนเพิ่มพูนกันนะคะในหัวข้อที่ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะให้งานนั้นนะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดีหรือว่านำแนวทางที่ได้รับเนี่ยไป จากการสัมมนาเนี่ยไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาในงานนะคะพัฒนาการดำเนินงานสัมมนาเนี่ยเขาก็จะมีอยู่องค์ประกอบอยู่สำคัญอยู่5ด้านนะคะนักเรียน มาดูถึงด้านแรกเลยนะคะด้านที่1ก็คือด้านเนื้อหานะคะด้านที่2ก็จะเป็นด้านบุคลากรด้านที่3ก็จะเป็นด้านสถานที่ด้านที่4ก็จะเป็นด้านเวลาและด้านงบประมาณนะคะ นักเรียนมาดูองค์ประกอบด้านเนื้อหากันบ้างนะคะด้านเนื้อหาก็จะมีอยู่4ด้านนะคะมีชื่อเรื่องชื่อโครงการนะคะ2จุดมุ่งหมายของการจัดสัมมนา3กำหนดการสัมมนา4ผลที่ได้จากการสัมมนานะคะนักเรียนมาดูชื่อเรื่องกันเลยค่ะ ชื่อเรื่องในการจัดสัมมนาหรือว่าโครงการเนี่ยเราควรจะมีชื่อเรื่องในการศึกษาปัญหาหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับงานนะคะในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราจะต้องตั้งชื่อเรื่องว่ายังไงนะคะและ ต้องมีความรู้ในการชี้แจงนะคะในการประสานงานในหัวข้อนั้นอย่างดีนะคะมีความทันสมัยสอดคล้องกับสภาการของปัจจุบันสามารถกำหนดปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหาได้นะคะเป็นเรื่องที่ไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปนะคะควรเป็นเรื่องที่มีขอบเขตเฉพาะเรื่องสามารถกำหนดปัญหาแนวทางการดำเนินงานการจัดสัมมนาที่ชัดเจนนะคะ2จุดมุ่งหมายของการจัดสัมมนาเนี่ยเราจัดสัมมนาเนี่ยเพื่อที่จะ จุดมุ่งหมายอะไรนะคะอย่างการเขียนจุดมุ่งหมายของการสัมมนาเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนนะคะเพื่อที่จะคณะกรรมการเนี่ยผู้ดำเนินการจัดสัมมนาผู้เข้าร่วมสัมมนาวิทยากรและบุคลากรอื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องเขาก็จะได้เข้าใจในการดำเนินงานสัมมนาของเราไปยังวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนนะคะเพื่อที่จะศึกษาสำรวจปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะต้องอยู่ในเนื้อหาเดียวกันนะคะ3นะคะนักเรียนกำหนดการสัมมนาเราจะต้องมีนะคะเพราะว่าเราจะต้องมีการวางแผน นะคะมีการวางแผนว่าวันนี้เราจะทำอะไรในช่วงเวลาใดนะคะกำหนดของการเนี่ยค่ะเขาก็จะมี อยู่ระบุอยู่4อย่างนะคะก็จะมีกลุ่มบุคลากรดำเนินการหรือผู้รับผิดชอบการจัดสัมมนาเป็นใครนะคะชื่อเรื่องสัมมนาชื่ออะไรวันเดือนปีการจัดสัมมนาวันที่เท่าไหร่นะคะสถานที่จัดสัมมนา อยู่ที่ไหนห้องไหนนะคะ ต่อมาอันที่4นะคะผลที่ได้จากการสัมมนานะคะผลที่ได้จากสัมมนาเนี่ยคาดหวังว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้จะทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับผลประโยชน์ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพจึงเป็นเรื่องที่ผู้จัดสัมมนาจะต้องมีกำหนดการที่คาดว่าเนี่ยผู้จัดสัมมนาเนี่ยเข้าร่วม90คนได้รับความรู้ความสามารถความเข้าใจในการพัฒนาปฏิบัติตนในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบด้านเนื้อหา ต่อมานะคะองค์ประกอบด้านบุคลากรนะคะองค์ประกอบด้านบุคลากรก็จะมีประธานรองประธานเลขานุการฝ่ายทะเบียนฝ่ายเอกสารฝ่ายเหรัญญิกฝ่ายพิธีการฝ่ายอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์หรือนะคะทัศนูปกรณ์นะคะทัศนูปกรณ์ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายปฏิมาคมนะคะฝ่ายปฏิคมขอโทษทีนะคะและฝ่ายประเมินคณะกรรมการและฝ่ายที่กำหนดการขึ้นนะคะอาจจะมี ผนวกรวมกันถึงฝ่าย ในเข้าในเนื้อเรื่องเดียวกันนะคะส่วนจำนวนบุคลากรที่จะทำให้ผู้รับผิดชอบแต่ละฝ่ายอาจมีจำนวนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความจำเป็นของความ ขึ้นอยู่กับความจำเป็นนะคะสามารถ ของบุคคลนะคะเพราะว่าบางงานบางฝ่ายนะคะเขาก็จะสามารถได้หลายด้านนะคะก็จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่าง ในเวลาเดียวกันได้นะคะ2วิทยากรนะคะวิทยากรคือบุคคลที่นำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะคะให้ความรู้แก่เรานะคะ3นะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาก็จะเป็นผู้ที่สนใจใฝ่หาความรู้นั่นเองนะคะ องค์ประกอบด้านสถานที่นะคะห้องประชุมใหญ่นะคะห้องประชุมใหญ่ก็จะมีเป็นการจัดสัมมนาในการกำหนดที่นั่งสามารถบรรจุผู้เข้าร่วมได้จำนวนกี่คนนะคะต้องบรรจุผู้เข้าร่วมได้จำนวนมากควรระบุสถานที่หรือว่าการเดินทางในการเข้าร่วมสัมมนาด้วยนะคะห้องประชุมขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะควรจะอยู่ใกล้ห้องกับห้องประชุมใหญ่นะคะเพื่อที่จะสะดวกในการเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันนะคะห้องรับรองนะคะห้องรับรองก็สำหรับผู้ที่ เป็นแขกพิเศษหรือวิทยากรที่จะมาให้ความรู้เรานะคะ4นะคะห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องพักผ่อนนะคะเป็นห้องสำหรับผู้ที่ให้เข้าร่วมสัมมนานะคะได้พักผ่อนถึงการรับประทานอาหารว่างหรือว่ารับประทานอาหาร นะคะ องค์ประกอบด้านสถานที่นะคะ องค์ประกอบด้านสถานที่ก็จะมีอุปกรณ์โสตทัศนูปโภคนะคะก็จะเป็นพวกชุดเครื่องไมค์นะคะพวกไมโครโฟนนะคะหรือเป็น เครื่องฉายเครื่องเสียงหรือว่าโปรเจคเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวกับเครื่องเสียงสีแสงนั่นเองนะคะอุปกรณ์เครื่องมือนะคะก็จะเป็นประเภทคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นและวัสดุที่จำเป็นต่อการใช้งานต่อเอกสารนะคะหรือว่าตลอดจนเอกสารและแบบฟอร์มอื่นที่ใช้ในการสัมมนานั่นเองนะคะ อันที่3ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะเป็นห้องที่อำนวยต่อความสะดวกให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนานั่นเองนะคะ 4 อุปกรณ์ด้านเครื่องเขียนเครื่องใช้ในการสำนักงานนะคะ ก็จะเป็นพวกดินสอปากกานะคะ ในการน้ำยายางลบนะคะ กระดาษถ่ายเอกสารพวกนี้นะคะ ต่อมาองค์ประกอบด้านเวลานะคะ องค์ประกอบด้านเวลาระยะเวลาสำหรับการเตรียมการนะคะ ผู้การจัดสัมมนาเนี่ยเขาก็จะมีการวางแผนว่านะคะ การจัดสรรหางบประมาณ หรือการจัดหาสรรหาวิทยากรเนี่ยเขาจะต้องใช้ระยะเวลากี่วันหรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ หรือพวกการจัดสถานที่หาสถานที่ต่างๆเนี่ยจะต้องมีการจัดระยะเวลาตามกำหนดเป้าหมายนะคะ ให้ตรงไปตามงานของเขานะคะ 2 การเชิญวิทยากรนะคะ ควรจะวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบางท่านนะคะ วิทยากรเขาก็จะมีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเนาะ เขาก็จะมีการติดต่อล่วงหน้าไว้นะคะ ถึงกับจะต้องเลื่อนวันจัดสัมมนาออกไป เพราะว่าเพื่อที่จะให้ตรงกับท่านวิทยากรนะคะ ท่านวิทยากรที่จะมาพูดให้เราเนี่ย เขาจะต้องมีความรู้ความสามารถพิเศษนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่เข้าร่วมนะคะ 3 วันเวลานะคะที่ใช้ในการสัมมนานะคะ เราจะต้องมีการกำหนดว่าในการจัดสัมมนาในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันนะคะ บางที่อาจจะ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 5 วัน แล้วแต่เนื้อหานะคะที่เราจะต้องกำหนดมานะคะ มากน้อยเพียงใดนะคะ ต่อมาองค์ประกอบด้านงบประมาณนะคะ องค์ประกอบด้านงบประมาณก็จะมีอยู่การจัดประมาณการค่าใช้จ่ายนะคะ ในแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบแตกแยกออกไปนะคะ แล้วก็จะมีการกำหนดในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ออกมาว่าฝ่ายนี้นะคะได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์ตามบิล งบประมาณเท่านี้เท่านี้เขาก็จะมีการชี้แจงออกมานะคะ 2 ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราจะต้องเช็คราคาตามท้องตลาดก่อนว่าราคาพวกนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ดินสอราคาเท่าไหร่นะคะ อาหารเครื่องดื่มราคาเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะชี้แจงค่าใช้จ่ายต่างๆออกมานะคะ ต่อมาที่3นะคะ เป็นการจัดทำงบประมาณรวมนะคะ เป็นการวางแผนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของแต่ละฝ่ายเห็นชอบจากการประชุมแล้วจึงจะจัดทางการงบประมาณรวมทั้งโครงการและเสนอผู้รับผิดชอบนะคะ หรือผู้บริหารที่จะต้องอนุมัติการเงินนะคะ เป็นการสัมมนาเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไปนะคะ เขาจะต้องเอาไปให้ผู้บริหารเนี่ยเซ็นตอบรับอนุมัติโครงการนี้ก่อนนะคะ ว่างบประมาณเนี่ย งบประมาณรวมเนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย สามารถเป็นไปได้ไหมที่จะจัดทำโครงการนี้นะคะ ถ้าไม่เป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นไปไม่ได้นะคะ ผู้เข้าร่วมบริหารเนี่ยเขาก็จะไม่เซ็นอนุมัติ เราก็จะต้องไปทำงบประมาณใหม่นะคะ สรุปเลยนะคะ องค์ประกอบของการสัมมนาเนี่ยมีอยู่ 5 ด้าน มีอะไรบ้างคะนักเรียน มีอะไรบ้างคะ มีด้านเนื้อหา บุคลากร สถานที่ด้านเวลาและก็ด้านงบประมาณนะคะ นักเรียนล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าองค์ประกอบของด้านเนื้อหา ด้านบุคลากร ด้านสถานที่นะคะ ด้านต่างๆ พวกนี้เขาก็จะมีองค์ประกอบด้านงบประมาณในการใช้จ่ายในการสัมมนานะคะ เป็นองค์ประกอบแนวคิดในการดำเนินการจัดสัมมนาให้สมบูรณ์แบบ และต่อเนื่องจนบรรลุวัตถุประสงค์ตามข้อกำหนดของการสัมมนาได้นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่าข้อซักถามตรงไหนนะคะ นักเรียนก็กลับไปทบทวนไปกลับไปอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสอบถามอาจารย์ผู้รู้ผู้สอนนักเรียนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณนักเรียนมากนะคะ ที่ฟังอาจารย์จนจบเนาะอันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ